สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับใน ไอ ดี หลักผมอีกแล้วนะครับ ไอ ดี หลักผมก็ได้ปั้นฮุนกินเก้าดาว max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ได้กบเก้าดาวมาอีกหนึ่งตัวนะ จาก ไอ้นี่นะ ดาวตกนะ ผมได้หนึ่งตัวนะฮะ นี่ไม่ใช่นี่ดิ ถือว่าโชคดีมากนะครับ ไป โอ้ย ร้อนใน เรียกนี่ว่า นี่ผมใส่เกียร์รถแร่น้อยมันก็เลยได้เยอะนะ แต่ดู damage นะทุกคน ของแท้อะ โป้ง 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 สามนัดบอสแตกนะครับ ดู damage นะครับ สายพลังนะครับ ตัวโคตรโกงโคตรเกลียดนะครับ อืมโหแล้วใส่พลังชีวิตโจมตีนี่โอ้โห มา เดี๋ยวเทพีพีดีกว่า ลั่นเลยลั่นเลย มา นี่ที่ผมเริ่มลั่นแล้วเริ่มตึง เริ่มไร ดีนะผมใส่การบินมา ไงจะสล็อตสตัน โอ้ แล้วเจอคนกีสตันต่อเป็นไง ยิงไม่ตายแต่ยิงสตันได้ก็พอ แต่มันยิงลึกมากนะคนกินน่ะ โคตรชิล โนเทมไปเลยไง โอ้ยตึงตึง ไม่จบสักที โอ้อัดหน้าบ้าหายยังไม่จบอีกเหรอ จบเพื่อวะ อือหือ อื้อหือกว่าจะจบ เราหนักเลยไง ไป ชิวๆเอ๊ะ โอเค ไหวไหวไหว เจอทีมหลักของสักหน่อย เอาไอ้นี่ออกก่อน นี่ออกก่อน เปลี่ยนเป็น ไอ้นี่เดี๋ยวด่วน นี่ กับ นี่ ไม้สองแบบตึงๆอ่ะ ทำไมไม่กินโดคิอยู่ๆมันก็เดินช้าเนี่ย อะไรอ่ะ มันโดนเหรอ ผมโนเทมไปเลยไง ผมเน้นโนเทมอะแค่นั้นแหละ อื้อหือ หลับหมดอะครับตอนเนี้ยทีมไหนจะไหวทีมหลักผมแบบ โอ้โหลีกเนี่ยผมตบหมดอะ อื้อหือ นี่สู้ยังไงอะเนี่ยโอ้โห สวยไม่เจอคนไทยขี้เกียจรีนะ ชิวๆเลย ดูดิ ดูยิงดิโอ้โห ม่วงตึมอะม่วงตึมอะ อือหือ ชะงักโอ้โหโคตรแม่นนะครับท่านผู้ชม แม่นไปไหมอะเฮ้ย เขาใช้คู่กับไทจีอีกอะโอ้โหอย่างงี้มันจะสู้ยังไงอะ โอ้โหหยุดห้าวิกี่ตัวเนี่ยโอ้โหเขาไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ย หยุดห้าวิกี่ตัวไม่รู้เนี่ยแต่ที่แน่ๆคือหยุดห้าวิเต็มอะ เนี่ยผมอยากใส่หยุดห้าวิเหรอเดี๋ยวนะขอไปด่วน ลั่นๆเลยลั่นๆเลย ดูดิ มีอีกปะ อืมเป็นเต่าเลยเลยโอ้โห โอ้โหไม่ใส่ดีวะ <laughs> นี่แหละ ถือว่าโชคดีนะได้ไอ้แซลลี่นี่มาผมว่าเล่นดีขึ้นเยอะเลย แซลลี่นี่เล่นทำให้ทีมผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ไอ้แซลลี่เนี่ย no item ไงแค่นั้นแหละผม no item อีกทีม แพ้ว่าตัวบินอ๋อเนี่ยแล้วผม no no item งานชิวๆผมบอกแล้ว ลีกเนี้ยมันไม่ไหวกับผมหรอกอืม ชิวๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวบินตัวบินใจเย็นน้อง ตัวบินจะตีบ้านผมแตก ไง โอ้โหการบินไม่อยู่เกือบไม่อยู่ ไป เฮ้ยคนไทยป่ะเมื่อกี้ลืมดู โอ้คนไทย โอ้ถ้าไม่ติดว่าเจอคนไทยนี่ผมตีหมดแล้วเนี่ย อือหือตำนานลงมาเล่นแล้วครับเนี่ย โอ้โหดีหน่อยฮะ ไป โอ้หลับ ยิงยิงเป็นไง ชะงักเลยไง แล้วผมที่ผมมันอย่างตึงอะดิ โอ้โหผมเจอตัวอะไรวะทำไมมันเดินช้าจัดเลยทีมผม โป้งสะบัด สะบัดบ๊อบเขาเรียกสะบัดบ๊อบ ชิวๆหมอนที่ไหนที่ว่า นี่หลักคนนี้ผมก็ตึง ก็คือดูดิดูดิหลักผมเล่นดิ ดูดิหลักผมเล่นดิโอ้โห ดูดูดิหลักผมเล่น ไหนใครที่บอกว่าไม่ตึงคอมเมนต์หนึ่งมา <laughs> หยอกหยอก โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ มาอวยเอดีหลัก กับอวยคุณกินนะครับผมแนะนำว่าตัวนี้ทำแม็กได้นะเก้าดาวแม็กได้เลยนะไม่ต้องเสียดายกบนะเป็นตัวที่ทำแล้วคุ้มค่านะครับ เป็นหนึ่งในตัวที่ผมให้ the best นะครับ นี่ ตึงๆนะครับ นี่นี่ขนาดยังไม่ได้อัพเต็มวะเนี่ยโอ้โหขนาดนี้ แล้วใครที่ชอบฝากกดไลค์แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ